คุณพรเพ็ญ บุญศิริวัฒนกุล
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันนางพรเพ็ญบุญศิริวัฒนกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิเขต 5 พรรคเพื่อไทย ขอหารือท่านประธานด้วยเรื่องทางกลับรถถนนทางหลวงหมายเลข 201 ช่วงบ้านพรมใต้ ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ สืบเนื่องมาจากมีการขยายเส้นทางจราจรทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 201 ช่วงอำเภอภูเขียว อำเภอชุมแพ จาก 2 ช่องจราจรเป็น 4 ช่องจราจร ระยะทาง 20 กิโลเมตรนั้น พอสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านหมู่ 9 ตำบลบ้านพรมใต้ ตำบลผักปังนะคะ ได้รับความเดือดร้อนเพราะจุดเส้นทางกลับอยู่ไกลจากหมู่บ้าน แล้วก็เส้นทางกลับรถชั่วคราวใต้สะพานข้ามลำน้ำพรมนั้น มีสภาพที่ไม่เหมาะสมต่อการจราจรไปมาของชาวบ้านที่อยู่สองฝั่งถนน ช่วงเช้าพระต้องไปบิณฑบาต นักเรียนต้องเดินทางไปกลับทั้งเช้าและเย็น มีปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก ผู้นำหมู่บ้านคือนายมนตรีโอดประภัยและชาวบ้านก็ได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังแขวงการทางขอนแก่นที่2และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับประการใดทั้งสิ้นหลายครั้งแล้ว เรื่องนี้มันจึงมาถึงสภาที่ทรงเกียรติของพวกเรา ดิฉันหวังอย่างยิ่งว่าข่าวนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงจะให้ความเมตตากับประชาชนของดิฉันด้วยนะคะ กราบขอบคุณค่ะ